อุ้ยหน้ามันจะลื่นแล้วแม่ไปทำอะไรมา นี่เลย APARA นวัตกรรม essence บำรุงผิวจากน้ำยางพารา
ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีทุกคนนะคะ
บ
ต้อนรับเข้าสู่รายการ NIA Awesome Box ทุกๆวัน
ศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาทางช่อง NIA Channel นะฮะ
จ้า มาเจอเราสองคนอีกแล้วนะคะเธอ
ใช่ อะไร
หน้าตาเหนื่อยล้าอาแขนมากนะ กลับจากวันหยุดมา
ฉันยังไม่ได้อ้าแขน ฉันอ้าแขนตอนไหน
<laughs> เฮ้ยเหนื่อยล้าอ้าแขนอย่างนี้เลยวิ
ขอโทษนะเธอ
คืออย่างนี้ก็คือรู้เลยว่าร่างกายไม่พร้อมแข่งเกมกับฉันแน่
ฉันพร้อม
โอ้โห
เอาอะไรมาไม่พร้อม
เพราะ NIA Awesome Box เราต้องแข่งกันไง
มิ่น
มินอะไร มินประมาทเนี่ย ได้งั้นไปเข้าเกมกันเลยว่าวันนี้ mission มีอะไรบ้าง
ใช่
Mission ทายคำฮิตจากโซเชียล โดยทีมงานจะพูดประโยคแรกให้ก่อน ใครกดกระดิ่งตอบถูกก่อน คนนั้นชนะไปเลย
mission ก็คือแข่งขันกันอีกแล้ว
แน่นอนฉันชนะแน่นอนฉันชนะอยู่แล้วจ้าเลิกพูดเนาะ
ไม่เคยสามารถ <laughs> ไม่เคยที่จะต้องสามัคคีกันเลย แต่ว่าก็จะไม่ยอมแพ้เหมือนกันเริ่มเลย
เออ
ทีมงานเริ่มเลยจับหู
คำแรก เดินหน้าบาน
อุ้ย
โอ้ ฉันก่อน
เห็นป่ะ
ฉันก่อน เดินหน้าบานมาเฉียวนนบนภา
ผิดจ้า
อ่ะไหนไหนไหน
เดินหน้าบานมาชนะ ค่ะ ขึ้นมานี่ฉันมีเรื่องจะคุยด้วยหน่อย
เออ เออ
ฉันจะคุยกับแกเรื่องภพ
เออ
เนี่ยน่ะเหรอนบนภา
เออ เอ
อ้า
อ
ว
อ่ะอย่างนี้ก็ให้ไปเลยชนะไปเลยได้อารมณ์เป๊ะเวอร์
ดูว่าประมาณร้อยรอบ
นี่เลยเหรอนพนภาเดินหน้าบานมาเชียร์
ได้หนึ่งคะแนน
เออ
คำที่สองคือ งานไม่ใหญ่
แน่นะวิ เออ
โอเคการ์ตูนหนึ่ง
เออ
คำที่สามคุณพี่อยู่
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
เอาใหม่เขาไม่ได้พูดแค่แค่แค่ประโยคเดียว ไม่
ผมแค่นี้ค่ะ
ไม่เขาพูดซ้ำหลายรอบค่ะ แต่ต้องพูดให้ครบค่ะ
คุณพี่อยู่ไปจังหวัดอะไรคะ
เออ แล้วต่อ
เขาพูดแค่นี้ค่ะ
โอเค
ได้สองคะแนนแล้วค่ะ
เออ
ต่อ แล้วพลอยไพลิน
แล้วพลอยไพรินจะเป็นไหม
<laughs>
มันก็คือมี amethyst โกเมน rose quartz
เออ เออ
ก็เป็นในนี่ไงเป็นบ้านช่างอยู่ที่รถไม้
คืออะไรอ่ะ ไม่เคยได้ยิน dialogue นี้ ไม่เคยรู้ว่าคือทำไมอ่ะโซเชียล
มันคือมี amethyst โกเมน rose quartz
เออเออ เออ เขาเป็นใคร
แล้วอมรินจะเป็นไหม
<laughs>
เท่านั้นแหละฉันชนะ
เออ
คำต่อไป
เออ
ทุกคนมีแม่คนเดียว
อุ้ย ฉันให้
หนูอยากขอโอกาสพี่เกม
<laughs>
หนูมีแม่คนเดียว โกโก้
ทุกคนมี
ทุกคนมีแม่คนเดียว
<laughs>
เออคุณทุกคนมีแม่คนเดียวโกโก้
เออ อาชนะไปเลย
มีอีกเหรอ
ไม่เพราะทีมงานสนุก
ใช่
<laughs> เพราะว่าคะแนนคะแนนเธอนำโด่งฉันไปละ
คำต่อไป
จะมีต่ออีก
<laughs> เขาอยากเล่น เขาอยาก เขาอยากเล่น
ตัวแม่
ตัวแม่จะแคร์เพื่อ
เออ
เออ
จบจบให้ก็ได้
เออ
ไม่มีแล้วเหรอ
<laughs> อยากเล่นต่อ
อือ
อะไรอ่ะ
คะแนนมั่วๆแปลกๆว่ะ
ไปค่ะ
เออ
อีฟชนะ
เย
งั้นข้อเครื่องสำอางหน่อยฮะเอามาป้ายหน้าการ์ตูนแล้
เออ
ว
อ่ะ
มาเราไปถึงขั้นตอนการลงโทษการ์ตูนกันดีกว่านะฮะ
เอออันนี้สีสีเบอร์อะไรคะ
อันนี้เบอร์ศูนย์สี่
ไม่ใช่ มั่วไปหมด <laughs> อ่ะ
อ่ะเราจะแกะทำการแกล้งการ์ตูนแล้วนะแต่ตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
เออ เออ โอ้โห เออ
เธอแต่แบบว่าไปแบบหน้าเธอมันก็แบบ
หน้าฉันอืมหน้าอ้าวเหรอ
ดูแบบ มันมัน
ใช่เพราะว่าแบบช่วงนี้ทำงานหนักเหนื่อยมาก
แปลกๆ
ไม่มีเวลาบำรุงตัวเองเลย
ใช่ไหม
อือหือ อื้อหือ
เล่นไม่ไกลเหลือเทป
อืม
ไอ้ จบแล้ว
โอเคหรือยัง โอเคแล้ว
แต่ว่าสังเกตไหมว่าเมื่อกี้ที่ทาก็คือรู้สึกเหมือนกันว่าตัวเองก็ หน้าไม่ค่อยเกาะติดเครื่องสำอางนะ
ติดนี่ติด ยังไม่เห็นแล้วสิมันติด แต่หน้าเธอมันมันหน้าเธอมันหยาบเพราะหน้าเธอมันโดนฟงโดนไฟไง
เออใช่ วันนี้ก็คือเราทำงานกันหนักแล้วเราไม่มีเวลาดูแลตัวเอง และฉันเชื่อว่าทีมงานให้เราเล่นกับเครื่องสำอางเนี้ยแปลว่าข้างในจะต้องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวเครื่องสำอางแน่นอน
อ่าอะไรแบบนั้น
เธอคิดอย่างนั้นไหมเออ
เขาจะเอาของมาให้เธอล้างหน้าออกใช่ไหม
เออ
งั้นเปิดดูเลยดีกว่าอย่าเสียเวลาไปเลยมาเปิดกันดีกว่านะฮะว่าข้างในนี้มันจะมีอะไร
อ่ะ แทน แทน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  อุ้ย
เจเด APARA เป็นเกี่ยวกับสกินแคร์
ใช่เรามาดู product แต่ละตัวว่ามันต่างกันยังไง น้องกล่องเล็กคือ APARA Intensive Moisturizing Gel เป็นเจลบำรุงผิวหน้าสุดบางเบาด้วยนวัตกรรมการฟื้นฟูสารสกัดจากน้ำยางพาราที่เขามีคุณสมบัติที่ทำให้ผิวกระจ่างสดใส เออลดสาเหตุของการเกิดสิวได้ด้วย แล้วก็ช่วยให้ผิวเราเนี่ยเปล่งปลั่งคงความชุ่มชื้น
เดี๋ยวเรามีผู้เชี่ยวชาญด้านสกินแคร์หรือว่าเขาเป็น
อืม
beauty blogger เนี่ยมาช่วยให้เราดูข้อมูลของผลิตภัณฑ์เนี่ยให้แน่นมากยิ่งขึ้นนะครับ
ชื่ออะไรนะเขาชื่ออะไรนะ beauty blogger คนเนี้ย
นายแพทย์หญิงสมชาย
<laughs> เย
มาพบกั้บเขาได้เลยในค่ำคืนนี้
เออ
ปกติแล้ว APARA เขามีตัวหนึ่งที่ได้รับทุนสนับสนุนจาก NIA น่าจะเป็นตัวนี้
อืม
อันเนี้ยก็คือตัวเจลบำรุงหน้าสองตัวที่เป็นเซรั่มเนี่ยเขาเป็นตัวที่ต่อยอด
อืม เซ
แต่
อืม
รั่มกับ cleansing
ทีเนี้ย ใช่ก็คือตัวนี้เป็น cleansing อุ๊ยเธออ่ะเดี๋ยวเธอลองแกะดูก่อนอ่ะเธอลองแกะดูอ่ะเช็ดหน้าเขาเอาที่โดนทำโทษ
เรามาลองได้ไหม
แล้วเดี๋ยวก็รู้เลยว่าเป็นยังไงอ่ะ
เออ
ดูนะฮะ
ลองหยด เฮ้ยดูดิ
cleansing ลบดีมากออกหมดเลยด้วยสว่า ฉัน
ลง
ฉันไม่ได้กดเลยเธอฉันกดเบาๆอ่ะดูจากการสัมผัสมือฉันได้นะไม่ได้ลงแรงด้วย
ทุกคนดีดดีดจน ดีจนออกหมดเลย คือเห็น
หมายถึงว่าลงพงลงพื้นก็หมดเลยใช่ไหม
ใช่
<laughs> แล้วปลอดภัยด้วย
ใช
ดูดูได้จากข้างกล่องที่พลอยจิถือเลยว่า
่
ฟรีพาราเบน
ปลอดสารพาราเบน
ใช่แอลกอฮอล์ก็ไม่มี
อ่า
ซิลิโคนก็ไม่มี
อ่า
อืม
แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือน้ำหอมก็ไม่มีด้วยเหมือนกันเออ
ก็ไม่มี
ก็คือธรรมชาติสกัด
perfect
เออ
ใช่ไหมล่ะ ข้อสรรพคุณของเขาก็คือ APARA Re Relaxing Cleansing Oil เนี่ย
<laughs> อืม
มันจะเป็นน้ำมันล้างเครื่องสำอางให้ความรู้สึกสะอาดสดชื่นผ่อนคลายไม่แห้งตึงด้วย แล้วก็ผสานคุณค่าจากน้ำมันเมล็ดยางพาราที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระลดการอักเสบของผิวทำความสะอาดผิวทำให้ผิวเนี่ยไม่แห้งไม่ตึง
อืมดีมาก
เอ อแล้วก็แบบนอกจากนั้นเนี่ยยังช่วยกระจ่างใสด้วยแล้วก็นุ่ม
แล้ว
อ๋อนี่ไง เพราะว่าเขาประสานกลิ่นหอมจาก Essential Oil
อืม
ทำให้แบบจิตใจแล้วก็มีแบบความกลิ่นที่แบบรู้สึกแบบ
อโรมาใช่ไหม
ผ่อนคลายพอเช็ดหน้าไปปุ๊บปั๊บ
อืม ป๊อกเลยเหรอ
หลับแล้วหลับ
ที่จริงจะบอกว่าคือใช้อ่ะ ใช้ทั้งครบเซตของเขาเลยก็ได้ เช็ดหน้าด้วย APARA Relaxing Clean
อ่ะอย่างที่หนึ่งมีอย่างที่
Cleansing Oil ใช
อ่ะเช็ดแล้ว
หนึ่ง
่
อันนี้เช็ดแล้ว
อันที่สองล่ะ
น้ำตบลองลองลอง
นี่นะเราจะให้ดูเนื้อเนื้อสัมผัสเป็นยังไง
นุ่ม
เฮ้ยจริงๆเธอไม่เหนียวเลยอะ
ไม่เหนียว ไม่เหนียว อ่ะ แล้วมาที่ตัวสุดท้ายคือ APARA Intensive Moisturizing Gel ตัวนี้ก็คือโบกปิดท้ายก่อนนอน่เลย
ใช
เออนี่เดี๋ยวเราลองดูนะทุกคน
เออพอแล้ว
เฮ้ยเนื้อเจลเขาใสม
พอแล้ว
เนื้อเจลดูดิ
อืม
ากเฮ้ยฉันชอบอะเธอตอนแรกฉันคิดว่าแบบเฮ้ยน้ำยางพาราจะเอามาทำได้จริง
อืม
ใช่ไหม
อืม
นี่คือนวัตกรรมที่แบบเฮ้ยดีอะ
มันน่าอัศจรรย์ใจจุดกำเนิดคือเขาไปสังเกต ต้นยางพาราว่า
อืม
ต้นยางพารามันโดนกรีดกันทุกวันนะ
เออใช่
อ่า
แต่ทำไมต้นยางพารามันรักษาบาดแผลตัวเองเร็ว จุดตรงนี้เขาก็เลยเอาเอาความสงสัยตรงนี้มาพัฒนาต่อยอดแล้วก็วิจัย
แล้วเขาก็ยังพบสารในที่อยู่ในน้ำยางพาราเนี่ยเอช
อืม
บี Extract
เออ
เออ
ซึ่งเป็นพฤกษเคมี
อ่า
ใช่ไหมฉันพูดถูกไหมพฤกษเคมี
ใช่
เออ
ซึ่งสามารถช่วยซ่อมแซมผิวเราได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ใช่แบบ เขาบอกว่าสารตัวเนี้ยยังมีแร่ธาตุแล้วก็สารต่างๆอีกมากมายเรียกได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญของการฟื้นฟูผิวเลยก็ว่าได้
เออเออ
เขามีงานวิจัยมาว่า
ใช่
อ่า
เออเนี่ยสารตัวเนี้ยมีคุณสมบัติคือหนึ่งเลยเนี่ย
อืม
อันเนี้ยจำไว้ดีๆเลยนะอาจ
อ่ะ
อืม
จะเป็นคำถามอยู่ท้ายรายการหรือเปล่าไม่รู้
เออ
เออหนึ่งเปปไทด์
เปปไทด์เป็นโปรตีนขนาดเล็กที่สามารถยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ทริปซินที่มีผลต่อการเกิดความเข้มข้นของสีผิวและได้ทดสอบการระคายเคืองความเป็นพิษอย่างเฉียบพลันและก่อให้เกิดอาการแพ้ต่อผิวหนังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตัวที่สองก็คือสาร amino acid ที่มีกรดอะมิโนมากกว่าสิบเจ็ดชนิด
มีสารดูดความชื้นในธรรมชาติที่ให้กับเซลล์ผิว ป้องกันเนี่ยไม่ให้เกิดอาการผิวหนังแห้งที่เป็นสภาวะเอื้อต่อการอักเสบและระคายเคืองได้ง่าย และพบว่ามีหน้าที่เพิ่มประสิทธิภาพที่ให้บาดแผลหายเร็วมากขึ้น
อ๋อ
เออ
ตัวที่สามจะบอกว่าตัวนี้สำคัญมากคือสารสำคัญในกลุ่มน้ำตาล
อืม มีคุณสมบัติในการคงความชุ่มชื้นให้กับเซลล์ผิว แล้วก็มีวิตามิน บี สอง วิตามิน บี ห้า ลดการเกิดสิว กระตุ้นการสังเคราะห์สายใยคอลลาเจน
อ่ะมาที่
ที่ไหน
รางวัล
รางวัลรางใจ
รางวัลที่เขาได้รับนะครับก็จะมีรางวัล Gold Prize Seoul International Invention Fair สองพันสิบเจ็ดนั่นเอ
เอ
ง
อ ช่องทางการสั่งซื้อมีที่ตรงไหนบ้างจ๊ะ
ตรงนี้เลย
เออ แต่ก่อนจากกันไป
อ่ะ อย่าเพิ่งจ้า
เกมล่ะ
ใช่
ทางผู้ประกอบการเนี่ยเขาก็มีแบบอยากจะแจกอยากจะให้แบบคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้ไปลองใช้กันก็ได้เป็นตัวนี้ไปเลย
อืม อืม อืม
หนึ่งรางวัลหนึ่งขวด
เออ
อ่าใครจะเป็นผู้โชคดีอ่ะคำถามมีอยู่ว่า
คำถามมีอยู่ว่าสารสกัดจากน้ำยางพารามีคุณสมบัติอะไรบ้างใช
อ่า นี่เริ่มใบละ
่
ตอบมาเลยหนึ่งสองสามอะไรบ้างเออ
หนึ่ง เออ
ก็สำหรับวันนี้นะครับพวกเราสามคนนะครับอีฟการ์ตูนแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญนะครับทางด้าน Beauty Blogger นะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับในรายการ เอ็น ไอ เอ Awesome ทางช่อง
NIA Awesome Box NIA Channel
ทุกวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาตรงนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย
ใคร อย่าลืมมาตอบคำถามกันนะ บ๊ายบาย